อ่าเดี๋ยวก่อนจะดูคลิปคุณครูอารีนะคะ อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วคลิปดีๆจะตามมานะคะ อ่ะอันนี้เราเรียกว่ากางเกงยีนจริงๆไม่ใช่กางเกงยีนหรอกมันเป็นกางเกงผู้ชาย นึกออกไหมแต่ทรงมันอาจจะเป็นแนวสปอร์ต อ่าหมายความว่า คนไม่มีก้นเนี่ยจะใส่สวยทรงเนี้ยนะถ้ามีก้นก็จะใส่ไม่สวย คือกางเกงตัวนี้มันจะเหมาะกับคนที่มีสรีระเหมือนผู้ชายนึกออกปะคือรูปร่างผอมๆอะ
แบนหน้าแบนหลัง
เออผอมๆก้นไม่ค่อยมี
ไม่ใช่ศักดิ์ศรี
เออถ้าก้นมีแนะนำไปสร้างแบบแรก คือมันจะกระชับสวยกว่าเข้าใจปะคืออย่างอย่างน้อยๆนะเราต้องเลือกรองเท้ากูหายไปไหนวะอย่างน้อยๆเราต้องเลือกนิดนึงให้มันเหมาะกับรูปร่างเราอะไม่ใช่เราอยากจะใส่อะไรเราก็สร้างไปเรื่อยเปื่อยนะ
หรือทำขาย
ตัวนี้มันก็จะเป็นแบบทรงสปอร์ตสปอร์ตอ่ะอันนี้มาเริ่มเลย อันนี้เวลาเราทำนะ เราจะใช้กึ่งกลาง ชิ้นหน้าชิ้นหลังจะซ้อนกัน นะเพราะมันจะต้องมาจากจุดเดียวกันอ่ะลากเส้นกึ่งกลางกระดาษให้เป๊ะเลยนะ ลากลงมา แล้วก็ ด้านบนวัดลงมาเจ็ดเซนเส้นนี้เป็นเส้นเอว อ่าขีดเลยขีดกึ่งกลางกระดาษ พอเราได้ปุ๊บเราขีดตรงลงมาเลย ด้านบนวัดลงมาประมาณเจ็ดเซนเพราะว่า โดยส่วนใหญ่นะ ไอตัว แนวเอียงเป้าหลังที่มันจะสูงขึ้นเนี่ยมันจะไม่เกินเจ็ดเซน นะตรงตรงเอียงเป้าอ่ะมันจะไม่เกินเจ็ดเซนนะคะอ่ะหนึ่งถึงสองเท่ากับความยาวกางเกงจุดเนี้ยคือให้เป็นจุดที่หนึ่ง หนึ่งถึงสองเท่ากับความยาวกางเกงใช้เท่าตัวเดิม ใช้เท่าตัวเดิมก่อน หนึ่งถึงสองคือความยาวกางเกง ก็ส่วนใหญ่นะ
L ยาวเท่าไหร่อ่ะ
โดยประมาณก็ร้อยเซนนะคะ ยกเว้นคนตัวเตี้ยนะมันไม่ได้หรอกร้อยหนึ่งอะ ตัวเตี้ยก็จะอยู่ประมาณเก้าสิบ อ่า เก้าสิบถึงเก้าสิบสองเนี่ยตัวเตี้ยๆนะ อันนี้คือตัวสูงหน่อยเรานึกถึงผู้ชายตัวสูง เราอย่านึกถึงตัวเอง เราจะไม่เอาตัวเองเป็นหลัก อ่ะพอเราได้แล้วนะเราก็วัดเอวลงมาถึงสะโพกล่าง เอวถึงสะโพกล่าง ใครใช้เอวต่ำก็ยี่สิบใครใช้เอวปกติก็ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอะไรก็ว่ากันไป คราวนี้เรายังจำสูตรได้ไหม ว่าเส้นเป้ามายังไง
ครูเลขสามเลขสาม
เออเส้นเป้ามายังไงจำได้ไหม จำสิ จำสิ
หาร
ครูหารสองแล้วเหรอ
หารสิบสองกับหารสิบหก
เออหารสิบสองต่อเมื่อ
อ๋อใช่ใช่ใช่
หารสิบสองต่อเมื่อ
สิบสองต่อเมื่อเอว
เอารอบอะไรเอารอบอะไรหารสิบสองอ่ะ
แล้วสะโพก
รอบสะโพกล่าง
อ่าหารสิบสองหรือหารสิบหกเลือกเอาเลย
เป้ายาวสิบสองเป้าพอดีสิบหก
อ่า ก็จะวัดจากสะโพกล่างมาถึงเส้นเป้านะ เออว่ากี่เซน ต้องเอารอบถ้าเกิดเราชอบพอดีเราใช้เท่าไหร่ พอดีใช้เท่าไหร่ เออ ยานหน่อยใช้สิบสองถูกต้องเก่งมากแสดงว่าจำได้จริงๆ
ครูคะถ้าบวกถ้าบวก
เท่าไหร่
อย่างได้เจ็ดจุดสามนี่เราบวกเป็น
บ้าบ้าบิน
เอาเจ็ด ไม่ต้องบวกหรอกปัดทิ้งไปเลย
ยังไม่ได้
อ่ะคราวนี้ สูตรเพิ่มเติมสูตรเพิ่มเติม ทุกคนเลยเอารอบสะโพกล่างของตัวเอง หารด้วยสิบสองแล้วก็บวกด้วย หนึ่งจุดห้า อ่ะทำเอาสะโพกล่าง หารสิบสองแล้วก็บวกด้วย หนึ่งจุดห้า ได้เท่าไหร่ดูนะ ให้วัดจากจุดสามออกมา อ่ะ เป็นจุดที่ห้า
สิบสองบวกเท่าไหร่
สามจุดห้า
ไม่ปัดตัวนี้ไม่ให้ปัด สามถึงห้าเท่ากับรอบสะโพกล่าง
อ่านด้วย
หารสิบสองบวก หนึ่งจุดห้า
รอบสะโพกล่างหาร
สิบสอง บวก หนึ่งจุดห้า แล้วก็วัดจากจุดสามไปจุดห้าอันเนี้ย คราวนี้ เส้นเข่าจำได้ไหมว่าเส้นเข่าหามาได้ยังไง เส้นเป้า กับปลายขาแบ่งครึ่งแล้ววัดขึ้นไปห้าเซนเป็นเส้นเข่า เป้ากับปลายขาแบ่งครึ่งแล้ววัดขึ้นไปห้าเซน ก็จะเป็นเส้นเข่า เป็นจุดหก จุดเจ็ด จุดแปดใส่หมายเลขเลย หกเจ็ดแปด เดี๋ยวนี้ ดูที่จุดเจ็ด ดูที่จุดเจ็ด <laughs> มูลควาย เจ็ดถึงเก้า เท่ากับรอบสะโพกล่าง หารอะไร เป้าหน้าหารอะไร ยี่สิบ รอบสะโพกล่างหารยี่สิบ เจ็ดถึงเก้าเท่ากับรอบสะโพกล่างหารยี่สิบหรือ ครึ่งสะโพกล่างหารสิบ ใช่ มันไม่มีอะไรเลยเราจำแค่หลักการ เราอย่าจำเยอะเราจะปวดหัว แนวเฉียงจากจุดเจ็ดกี่เซนแนวเฉียง
สองจุดห้า
เก่งมาก อันนี้ต้องจำเลยเพราะว่าไม่ใช้ค่าอื่น เราจะไม่ใช้ค่าอื่นเลยอันเนี้ยเราจะต้อง สองจุดห้า เท่านั้นด้วยเท่านั้นด้วยเข้าใจไหม แปดถึงสิบเอ็ดวัดเข้ามา หนึ่งจุดห้า ถ้าเกิดว่า ผู้ชายคนนั้นมีพุงใหญ่ เข้าหนึ่งเซนพอ อ่าถ้าพุงใหญ่เข้าหนึ่งเซน ถ้าโดยทั่วไปปกติอย่างพวกเราเรา หนึ่งจุดห้า แล้วเราก็ลากเส้น
ครูอย่าเพิ่งช้าช้า
จากจุดสิบเอ็ดมาจุดห้าไม่ได้ไปไหนลูกแค่ลากเส้นลูกลากสิบเอ็ดมาจุดห้า แล้วเราก็โค้ง เป้าเฉยๆ
แปดไปถึงสิบเอ็ดเท่าไหร่นะครู
แปดไปถึงสิบเอ็ด หนึ่งจุดห้า เนี่ยโค้งแค่นี้ ไม่ต้องทำอะไรลูกโค้งสวยๆนะ เวลาโค้งก็ยิ้มให้หวานๆนะแล้วก็โค้งมาเลย เป้าก็จะสวยเอง อย่ายิ้มมากเพราะเป้าอาจจะยิ้มตาม คือลองลองหมดแล้วนะลองทั้ง สองจุดห้า สาม สอง มาลงท้ายที่ สองจุดห้า เท่านั้นลูก แล้วก็วัดทุกกางเกงทุกยี่ห้อที่แพงและสวยก็ สองจุดห้า วัดมาหมดแล้ว อ่าต่อไป ดูที่เลขห้า เรา ถ้าเกิดเราวัดตัวเก่งๆเราสามารถใช้รอบสะโพกล่างบวกหลวมสามเซน แล้วหารด้วยสี่ได้ นึกออกไหมฮะแต่ส่วนใหญ่ อาวุธมาแล้วแต่ส่วนใหญ่เราไม่เก่ง เราก็ใช้ รอบสะโพกไอ้ครึ่งสะโพกล่าง หารสองแล้วกันแล้วก็บวกหนึ่ง นะ ครึ่งสะโพกล่างหารสองบวกหนึ่ง อาวุธทำได้เลยลูก สวัสดีครับมานั่งกับมานั่งกับเพื่อนตรงนี้ก็ได้ จะได้ให้เขาช่วยสอนเลย ใช้ครึ่งสะโพกล่าง หารสองแล้วก็บวกหนึ่ง
เป็นเส้น จากไหนถึงไหนคะครู
จากจุดห้าถึงจุดสิบสอง ห้าถึงสิบสองนะ ห้าถึงสิบสอง อ่าโอเคยัง ห้าถึงสิบสองนะ อย่าวัดผิดนะ หลายคนวัดแม่งจุดสามนั่นแหละอุ้ยยาวเลยสะโพก ยาวกางเกง อ่าดูจุดสิบเอ็ด สิบเอ็ดถึงสิบสามเท่ากับรอบเอวหารสี่ สิบเอ็ดถึงสิบสามเท่ากับรอบเอวหารสี่ จุดไว้จากจุดสิบเอ็ดนะ รอบเอวหารสี่แล้วจุดไว้จุด อ่ะต่อไป คราวนี้ถ้าเกิดว่าที่ครูบอกไง หุ่นผู้ชายอ่ะ มันไม่เป็นเอวเล็กสะโพกใหญ่นึกออกปะ มันจะสวยไม่ต้องมีเกล็ด แต่ผู้หญิงเนี่ย เอวเล็กสะโพกใหญ่ โค้งยังไงก็ไม่สวย ก็ทำเกล็ดสักสามเซนของผู้หญิงก็วัดออกไปสามเซน ผู้ชายไม่ต้องวัดผู้ชายไม่ให้ทำเกล็ดมันไม่สวย แล้วก็ใช้ไม้โค้งโค้งจากจุดสิบสี่มาจุดสิบสอง ถ้าผู้หญิงนะถ้าผู้ชายก็สิบสามมาสิบสอง
ผู้หญิงบวกสามเซน
บวกเกรดสาม สองถึงสามเซนแล้วแต่เรา บวกสองถึงสามเซน อ่ะก็ มาแล้วอ่ะต่อไปดูที่เลขหกลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนะวุฒินะเดี๋ยวครูเดินไปบอกดูที่เลขหก อ่ะหกนะฮะวัดออกมาเท่ากับรอบเข่า หารสองอ่ะหารสี่ก่อน จริงๆแล้วรอบเข่าที่เราบวกหลวมนะเอาที่เราบวกหลวมแล้วนะหารสี่นะ รอบเข่าที่เราบวกหลวมแล้วหารสี่ ได้แค่ไหนก็ออกมาเลย รอบเข่าที่เราบวกหลวมแล้วหารสี่ ไม่มันก็ออกข้างแล้วก็มันก็ออก อ่ะต่อไป ลากจุดสิบสองมาสิบหกก่อนแล้วก็ลากจุดเก้ามาสิบห้าก่อน ลากธรรมดาเลยนะ ไม่ต้องไปสนใจมัน อันเนี้ยใช้ไม้โค้งหน่อยๆก็ได้มันจะได้สวย อย่าเยอะนะเพราะเยอะแล้วขามันจะโก่ง
อ้าวทำไมรอบเข่าหนูเล็กจัง สองแล้วสิบหกแล้วบวกบวกเองบวกน้อยไป
แกต้องบวกเองเลยเอาที่ชอบ
ต้องบวกน้อย
งออย่างนี้ก่อนต้องงออย่างนี้ก่อน
ชอบชอบ เอาที่ชอบ
เออเอาที่เราชอบนั่นนะเอาเท่านั้นพอดีก็ได้ รอบปลายขาบวกตามที่เราชอบจะเป็นทรงตรงทรงเดฟทรงอะไรก็ได้นะคะใช้รอบปลายขาหารสี่แต่ต้องบวกตามที่เราชอบก่อนนะหรือไม่บวกก็ได้ รอบปลายขาหารสี่ ก็จะได้จุดสิบเจ็ดกับสิบแปด แล้วก็ลากเส้นต่อเนื่อง คือถ้ามันเป็นกางเกงของ ยีนของผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะไม่มีเกล็ดหรือจีบ ถ้าเป็นของผู้หญิงอ่ะมันก็จะมีเกล็ดหรือจีบเนาะก็จะใส่ตรงนี้ถ้าเป็นของผู้หญิงนะก็จะใส่ตรงนี้ ก็คือสมมุติว่าเราบวกไปสามเซนแล้วก็มาใส่ตรงนี้สามเซนอย่าลืมเอียงเกล็ด ก็คือ หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งจุดห้า เกล็ดตรงนี้ก็ยาวประมาณสิบเซน ถ้าคนที่มีเกล็ดนะ แต่ผู้ชายไม่มีนะเขาก็จะไม่ใส่ ตรงนี้นะ อ่ะคราวนี้เราก็วัดจากจุดสิบเอ็ดลงมา หนึ่งจุดห้า เซน เป็นจุดที่สิบเก้าเพื่อที่เราจะโค้งเอว
เอียงเก
โค้งเอวก็คือต้องพับเกล็ดก่อน แล้วเราก็โค้งเอวแบบนี้
เอียงเกล็ดกี่เซน
เอียงเกล็ดหนึ่งเซน ถ้าอ้วนมากเอียงเซนครึ่ง
ครูลงมาเท่าไหร่นะสิบเอ็ดสิบเก้า
จ๋า ลงมาหนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า เจ็ดลงมาเท่าไหร่นะคะ สิบเซน สิบเซน
จากจุดสิบเอ็ดลงมา หนึ่งจุดห้า นะ อ่าอ่าเจ็ดลงมาสิบเซน
เกรดสิบเซน
แต่ถ้าใครที่แบบว่าตัวสูงสูงอ่ะลงได้ถึงสิบสองเซนเลยนะ ชิ้นหน้าเราเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะต่อชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังครูจะใช้สีแดง มองที่สีแดง อ่ะดูเลขเจ็ดกับเลขสี่ ชิ้นหน้าใครยังไม่เสร็จลูกยกมือได้ อ่ะครูไปแล้วนะ ชิ้นหลังนะคะให้ดูเบอร์เจ็ดกับเบอร์สี่ เบอร์เจ็ดกับเบอร์สี่แบ่งออกเป็นสามเอ่อเป็นสี่ส่วน เบอร์เจ็ดกับเบอร์สี่แบ่งออกเป็นสี่ส่วน สี่ส่วนเท่าๆกัน เบอร์เจ็ดกับเบอร์สี่แบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันส่วนแรกให้เป็นจุดยี่สิบ ส่วนแรกที่อยู่ใกล้เลขเจ็ด ส่วนแรกให้เป็นจุดยี่สิบ แล้วก็ลากจากจุดยี่สิบตรงขึ้นไปเลยไปอยู่ตรงไหนก็เรื่องของมัน ตรงขึ้นไปเลยเป็นจุดยี่สิบเอ็ด อ่ะคราวนี้เราก็ดูนะจุดบนสุดเป็นจุดยี่สิบเอ็ด เราวัดจากจุดยี่สิบเอ็ดเข้ามาแล้วแบบแนวเอียงเป้าหลังเป็นจุดยี่สิบสอง แนวเอียงเป้าหลัง แล้วจุดนี้นะเราให้เป็นจุดยี่สิบสามจุดตัดตรงนี้นะเราลากยี่สิบสามถึงยี่สิบสองขึ้นไปให้สุดเลย
ใหม่อีกรอบครู
จุดเนี้ย
จุดจุดอะไรนะ
ยี่สิบลากตรงขึ้นมา
เจ็ดเป็นจุด
เป็นจุดยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดวัดเข้ามาเท่ากับ แนวเอียงเป้าหลัง
คือสามจุดห้าป่ะ
อ่าบางคนก็ สามจุดห้า บางคนก็สี่ จุดตัดที่สะโพกตรงนี้ให้เป็นจุดยี่สิบสาม จุดตัด
โม
อ่า เราลากจุดตัดก็คือจากจุดยี่สิบสามถึงยี่สิบสองเนี่ยเฉียงขึ้นไปให้สุดเลย อ่าต่อไปดูที่เลขยี่สิบ ดูที่จุดยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เท่ากับรอบสะโพกล่าง หารด้วยสิบ รอบสะโพกล่าง หารด้วยสิบ จุดยี่สิบถึงยี่สิบสี่นะ รอบสะโพกล่างหารด้วยสิบ ใช่ยี่สิบถึงยี่สิบสี่เท่ากับรอบสะโพกล่างหารด้วยสิบ จากจุดยี่สิบสี่วัดลงมา ศูนย์จุดห้า เอ้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า เป็นจุดยี่สิบห้า จากจุดยี่สิบสี่นะวัดลงมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า เซน เป็นจุดยี่สิบห้า แล้วลากมันเข้าไปข้างในแบบนี้นะ ลากเข้าไปข้างใน จุดตัดตรงเนี้ยที่เราลากยี่สิบห้าไปชนน่ะ มันจะอยู่ต่ำจากจุดยี่สิบนิดนึงนะ เฉียงขึ้นไปสามเซนตรงเนี้ยเฉียงขึ้นไปสามเซน เฉียงจากจุดมุมเนี้ยที่มันตัดกันเนี่ยขึ้นไปสามเซน แล้วก็โค้งเส้นเป้า ก็คือโค้งจากจุดยี่สิบสาม มาที่เราวัดเอาไว้ โค้งยี่สิบสามมาจุดที่เราวัดขึ้นไปสามเซนแล้วก็โค้งมาจุดยี่สิบห้า
ของหนูก็ห้าใช่ไหมคะ สามเซนเลย ของหนูก็ห้าใช่ไหมคะ
ห้าคือ
เป็นเป้า
เดี๋ยวครูอธิบายอีกนิดนึงนะ เอ่อจากจุดยี่สิบสี่เนี่ยนะคะยี่สิบถึงยี่สิบสี่เนี่ยเท่ากับรอบสะโพกล่าง
หารสิบ
หารสิบ แล้วเราก็วัดจากจุดยี่สิบสี่ลงมา ศูนย์ จุดเจ็ดห้า แล้วก็ลากเส้นเข้าไปชนกับจุดตัดที่จุดยี่สิบอ่า ยี่สิบมันจะอยู่ด้านบนน่ะ แล้วเราก็เฉียงตรงเนี้ยขึ้นมาสามเซน เฉียงเส้นเป้าขึ้นมาสามเซน แล้วก็โค้งจากจุดยี่สิบสามถึงไอ้จุดสามเซนถึงจุดยี่สิบห้า คราวนี้ดูที่จุดยี่สิบสองนะ จากจุดยี่สิบสองวัดขึ้นไปสี่เซนเป็นจุดยี่สิบหก จุดยี่สิบสองวัดขึ้นไปสี่เซนเป็นจุดยี่สิบหก จากจุดยี่สิบสองวัดขึ้นไปสี่เซนเป็นจุดยี่สิบหก ดูที่จุดยี่สิบสาม ทุกคนมองจุดยี่สิบสาม ให้เอาครึ่งสะโพกล่าง หารสอง ไม่ต้องบวก ครึ่งสะโพกล่างหารสองไม่ต้องบวก จากจุดยี่สิบสามวัดออกไปเท่ากับครึ่งสะโพกล่างหารสองเป็นจุดที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดเท่ากับครึ่งสะโพกล่างหารสอง คราวนี้ให้เราเอารอบเอว อ่า แป๊บหนึ่งรอพี่จิตก่อน อ่ะ ให้เรารอบเอวหารสี่ รอบเอวหารสี่ วัดจากจุดยี่สิบหก วัดจากจุดยี่สิบหกมาถึงจุดยี่สิบแปดที่เส้นเอวนะ ต้องเป็นเส้นเอวนะ เนี่ย ให้มันอยู่บนเส้นเอวเป็นจุดยี่สิบแปดเท่ากับรอบเอวหารสี่ ไม่มีเก็บ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดเท่ากับรอบเอวหารสี่ อ่ะพอได้แล้ว เราก็โค้งจากจุดยี่สิบแปดมายี่สิบเจ็ด โค้งยี่สิบแปดมายี่สิบเจ็ด วางไม้โค้งแบบนี้แล้วก็โค้ง อ่าดูที่เส้นเข่า จุดสิบหก ดูที่จุดสิบหก จากจุดสิบหกวัดออกไปนะคะ อ๋อไม่ต้องวัดโทษทีอันนี้ไม่ได้วัด จากจุดสิบห้าผู้ผิด จากจุดสิบห้าวัดออกมาสองเซน เป็นจุดยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า สองเซน เออ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า สองเซน สิบเจ็ดถึงสามสิบ เซนครึ่ง สิบเจ็ดถึงสามสิบเซนครึ่ง ลาก ลากยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ลากยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ใช้ไม้ตัวนี้นะ ลากยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ลากยี่สิบเก้าตรงลงมาถึงสามสิบ ลากยี่สิบเก้าตรงลงมาถึงสามสิบ อ่าจากนั้นดูนะดูไม้บรรทัดนะลากยี่สิบเจ็ดมาสิบหก กินเข้าไปเส้นเดิมเลย ลากสิบเจ็ดมาสิบหก ลากยี่สิบเจ็ดมาสิบหกพูดผิด ยี่สิบเจ็ดมาสิบหกเลย
ต้องใช้ไมโครไหมคะครู
ใช้ ใช้ไม้ตัวนี้ นี่